ระดับนี้มือโปรแล้ว ล่องซอยเพิ่นจักหาบดูลงไปอ่ะ
บรรยากาศท่าเรือ จุดผ่อนปรนไทยลาว
ย่ามสิมาไก่เพิ่นหาบขึ้นมา
อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี
ว่าสิล่องเบิ่งจักหาบนะ เอาว่าเราสิว่าไงน่ะล่องจักหาบด้วย เบิ่งแล้ว ตอนหาบลงไปกับสิไข่อยู่น้องเรา ลงไปเอา
กำลังข้ามมา ฝนเซาตกก็เริ่มทยอยกันมาแล้วเนาะ บรรยากาศมื้อนี้โอ้ยฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าพู้น ว่าแต่ฝนสิบ่เซา เซาจักเทื่อพี่น้องทางฝั่งพู้นเพิ่นก็กำลังมาแล้ว ว้า ขนาด แต่ว่าสิบ่ได้เบาเด้อพี่น้อง เติบหนึ่งเด้อนี่เด้อ
บ่เรือมาทานอยากจะลำเดียว
บริการหาบส่งถึงเรือ ทางเพิ่นมาส่งแล้วก็กลับ เพราะว่าตอนที่เพิ่นสิกลับก็ต้องขึ้นเรือไทยกลับ ตอนมาขึ้นเรือลาวมา
โอ้ เพิ่นยัง ประมาณนิ้วหนึงเอาบัน3 เส้น
ต่อย่ำขึ้นเมื่อเด้
อืม
ของต้นบักบอกบักม่วง ขึ้นเรือแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้แต่ว่าเรือลำใหญ่เนาะ
แม่น
ว่ามันลำใหญ่กว่าสุเทือที่เคยลงมาเบิ่งเลยพี่น้อง
ลำใหญ่กว่าหมู่เดะนี่
ลำใหญ่แห้ง โอ้ยถึงพุ่นน่ะ ตักของได้หลายเด้อครับ ครับขนาดทีมงานเฮา เบิ่งสิ
มาอีกลำแล้วพี่น้อง
กำลังมากำลังมาเต็มลำแต่ว่าลำน้อยเนาะลำน้อยก็ลำที่สิออกเด้อครับเด้อ
แม่น มาส่งแล้วเพิ่นก็กลับเด้อนี่
มาส่งแล้วก็กลับเบิ่งธงชาติ
แม่น
ธงชาติหัวท้ายเรือเพิ่นพี่น้องถ้าเป็นธงหยังก็ถือมาแต่ฟังพุ่น
ธงชาติก็ สปป.ลาวเพิ่นเรือทางฝั่งลาวมาส่งแล้วเพิ่นก็กลับครับโอ้มาเต็มลำเลย
เรือลำใหญ่นี่สิไปนี่ก็คือ เรือธงชาติไทยเฮาพี่น้อง โอ้ยเต็มลำเลยเต็มลำเลย
เรือใหญ่คันนี้ ขวางจนเทินเลยเอาผู้เดียวเลย
สวยงามมาก
เรือลำนั้นก็สิมาเข้าหม้องเรานี่แหละ โอ้มาเต็มเลย
โอ้ยมาแบบนิ่งเลย
ได้หยังมาแหน่น้อ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อสวยงามมาก
ไสเห็ดปวก มีไผได้เห็ดปวกมาอยู่บ่นี่
เต็มลำเรือเลยโอ้ ย
ไม่บ่มาบ่มี <laughs> มีแต่ผู้มาตลาดแต่ว่าแต่มีผู้ได้เห็ดปวกมาบ่มีบ่
โอ้ยบ่มี
บ่มีบ่โอ้ยนั่งลาดเห็ดปวกนี่นี่
เหยียด
ฮะ
นี่เนาะโอ้พอดีล้างขี้ต้มเลยเฮา
โอ้ยบ่ฮู้เบอร์กันนี่แหละ
ฝนตกอยู่บ่ครับอยู่
ต้มก่อน
ฝนก็สิตกคือกันแหละเนาะ
เออ
จองเหือไว้นะแม่
นั่น
จองเหือไว้ซะก่อน
มีอยู่เราก็บ่รู้จักว่าอันใด
ทางนี้ก็กำลังขึ้นเรือ
เออบ่รู้จักเบอร์แล้ว หลายบ่ หลายบ่
มาแม่จองไว้ให้เลยนี่
โอ้ อืม
มาเด้อ นี่ใช่มนมี
เรือนี่สิฮอดฟังบัดนี้
เออลงแล้วนะ
นั่งขวางอยู่บ่นี่
ลงกี่ต้มนางกี่ต้มลงในตีนน่ะ
โอ้ย มาแล้วก็ พากันขึ้นเมือโอ้ยมาหลายฝนเซาแล้วพากันมาตอนนี้พี่น้องทางสปป.ลาวเรา หอบลูกจูงหลานมาตลาดวันจันทร์มื้อนี้ ไปล่ะ ออกแล้วเรือลำใหญ่ เอ้าสวนกันล่ะ